สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการเอามั้ยอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ครับผมมาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าในส่วนของ Sony ครับ Sony เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำจากญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทีวีนะฮะกล้องเครื่องเสียงต่างๆ แต่ คุณผู้ชมครับ เขาผลิตแอร์ด้วยครับฮะแอร์อะไร นี่คุณผู้ชม แอร์แปะตัว ปกติเราจะคุ้นชินกับแอร์ที่แขวนตามผนังใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นเสื้อโค้ทที่มีแอร์แบบทำความเย็นอยู่ข้างในเป็นระบบ cooling อยู่ข้างในมีพัดลมแต่มันหนัก Sony เขาก็เลยออกแบบมาเลยครับผมตัวนี้ชื่อว่า Reon Pocket 2 นะฮะเป็นรุ่นพัฒนามาจาก Reon Pocket เพียงแค่คุณเอาไปแปะนะฮะที่หลังคอแบบนี้ใช้เทคโนโลยีแผ่นร้อนเย็นนั่นเองหรือเรียกว่าปรากฏการณ์เพลเทียปรากฏการณ์นี้เนี่ยจะเป็นการทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านวัสดุ2ชนิดที่เชื่อมต่อกันฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเย็นจัดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะร้อนจัดนั่นเองนะเขาก็เอาฝั่งที่เย็นจัดมาไว้ติดตัวหรือสามารถทำเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะครับด้วยหลักการเดียวกันนี่แหละเขาบอกว่าสามารถลดอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง13องศาเซลเซียสนะเอาเป็นว่าหน้าร้อนอย่างนี้นะโอ้โหอย่างเช่นสมมุติ40องศาใช่ไหมก็เหลือประมาณ30ต้นๆเท่านั้นนอกจากนั้นแล้วนะฮะสามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง4ระดับทั้งเย็นลงหรือร้อนขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมวัสดุที่ใช้ในการทำเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นอยู่เหมือนเป็นเหล็กนะตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียม SUS 316L ซึ่งเป็นแบบเดียวที่ใช้กับหลังนาฬิกาข้อมือนะครับผมคุณจะรู้สึกว่าเวลาคุณใส่นาฬิกาข้อมือที่เป็นเหล็กที่ใส่ถ่านมันจะเย็นๆใช่ไหมตัวนี้มีคุณสมบัตินำความเย็นได้ดีนะครับแถมยังแข็งแรงทนทานอีกด้วยโอ้ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณผู้ชม Sony เนี่ยเขาจะเริ่มมาทำแอร์ติดตัวกันแล้วการใช้งานเนี่ยนะคุณผู้ชมสามารถนำไปใส่กับเสื้อนี่เดี๋ยวมีภาพมาให้ดูเลยนี่หลากหลายรูปแบบกันเลยนะฮะในกิจกรรมไม่ว่าจะไปทำงานนะไปตีกอล์ฟไปเดินเล่นนะแปะไว้ข้างหลังได้เลยนะก็ถือว่ารองรับทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนอกจากนั้นแล้วนะฮะ Sony ยังเคลมว่ารุ่นใหม่เนี่ยสามารถดูดซับความร้อนได้ดีกว่าเดิมถึง2เท่านะครับส่วนระดับความเย็นมี4ระดับนะคุณผู้ชมถ้าเปิดระดับ1เนี่ยอยู่ได้ถึง4ชั่วโมงแล้วก็ถ้าเปิดสูงสุดเลยระดับ4เนี่ยอยู่ได้2ชั่วโมงนั่นเองราคานะครับอยู่ที่ 14,850 เยนหรือถ้าเทียบเงินไทยก็ราวๆ 4,190 บาทครับโอ้โหดูแล้วอยากจะใช้มากเลยผมอยากเอามาแปะหลังมากเลยนะฮะบางทีเราเดินออกไปข้างนอกใช่ไหมไม่ได้อยู่ในห้องสตูเย็นๆอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยหน้าร้อนแล้วครับเหงื่อจะออกคุณผู้ชมอ่ะมาข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ในส่วนของ Apple กันบ้าง Apple ได้เปิดตัว AirTag ครับผมอุปกรณ์ตามหาของที่หายนั่นเอง หลังจากที่ Samsung ได้เปิดตัว Smart Tag เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะอุปกรณ์กันหายเนี่ยนะทาง Apple เขาก็ขอเปิดบ้างมาประชันกันเลยนะครับกับ AirTag ที่เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์กันหายดีเยี่ยมเลยเพราะอะไรเพราะมันสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ได้ทันทีนะฮะเมื่อคุณมี iPhone แล้วนะฮะระบบเนี่ยมันก็จะทำการบอก iPhone คุณเลยว่าเฮ้ยของที่คุณหายเนี่ยของที่คุณหาไม่เจอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะยกตัวอย่างเช่นคุณเอาเจ้า AirTag ตรงนี้ไปใส่กับกระเป๋าไปใส่กับสิ่งของมีค่านี่เห็นไหมมีห้อยพวงกุญแจด้วยเวลาหาไม่เจอเนี่ยนะหรือเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยนะของมีค่าสำคัญเนี่ยนะคุณก็สามารถใช้มือถือคุณติดตามตัวได้เลยนอกจากนั้นนะเจ้าตัว AirTag เนี่ยยังมีอีโมจิขำๆด้วยนะฮะดูกวนๆนะฮะนี่เป็นไงมันจะมีอีโมจิสามารถเลือกได้และนอกจากนั้นมันยังสามารถส่งเสียงเตือนได้ด้วยว่าเราอยู่ห่างจากมันอยู่ใกล้มันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมนอกจากนั้นคุณผู้ชมสามารถกันน้ำได้ในระดับ IP672 มีลำโพงในตัวนะฮะเล่นเสียงเพื่อช่วยระบุตำแหน่งของ AirTag อย่างชัดเจนพร้อมด้วยที่ครอบแบบถอดได้โอ้โหนี่เป็นไงโฆษณาเขาไปดำดินลงท่อมุดถ้ำเลยนะฮะนี่โอ้โหตกลงมา โอ้จะล้ำไปไหนเนี่ยนะคุณผู้ชมราคาเนี่ยอยู่ที่990 บาทต่อ1ชิ้นนะฮะแต่ถ้าซื้อ4ชิ้นก็อยู่ที่ 3,390 บาทก็ในวันที่30 เมษายนนี้นะฮะจะเริ่ม pre-order แล้วที่ประเทศไทยนะคุณผู้ชมก็ถือว่านี่เห็นไหมเขามีการขายอุปกรณ์เสริมด้วยนอกจากเจ้าตัว AirTag แล้วนะคุณยังจำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมสุดกิ๊บเก๋ไปอีกด้วยนะฮะมันยังมี Special Limited Edition ของ Hermes ด้วยนี่เป็นไงคุณผู้ชม พอคุณผู้ชมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหดูเหมือนมีของแบรนด์เนมเลยนะกันหายได้ด้วยคุณสามารถนำไปใส่กับอุปกรณ์ต่างๆได้อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ กระเป๋าหลุยแพงๆ Hermes ต่างๆใช่ไหมกล้องนะฮะหรือว่ารถยนต์ก็ได้กันหายซึ่งจะมีระบบ GPS ติดตามตัวบอกเลยว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ยังไม่มีระบบ AR เหมือนของทาง Samsung นะ Samsung เนี่ยเขามีเปิดตัว Smart Tag Plus ใช่ไหมมันก็จะสามารถพาคุณเดินไปที่ไหนก็ได้นะแล้วโหใช้กล้องติดตามไปเลยและข่าวส่งท้ายวันนี้ครับมาในเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อพูดถึงกล้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้หลายๆค่ายเนี่ยพยายามที่จะทำกล้องให้มีขนาดเล็กลงใช่ไหมแต่ครับผมถ้าพูดถึงกล้องโพลารอยด์แล้วหลายคนก็นึกถึงกล้องวินเทจย้อนยุคใช่ไหมมันจะเล็กได้แค่ไหน นี่ครับผมแบรนด์โพลารอยด์เปิดตัวกล้องโพลารอยด์รุ่นใหม่ล่าสุดจิ๋วมากๆนะครับชื่อว่ารุ่นโพลารอยด์โกนเองซึ่งเขาบอกว่าเป็น world smallest analog instant camera คือเป็นกล้องโพลารอยด์ที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะมีขนาดเพียงแค่ 4.1 นิ้วนะในความยาวแล้วก็สูงที่ 2.4 นิ้วและกว้างเพียงแค่ 3 นิ้วเท่านั้นคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่าคุณภาพเนี่ยนะไม่ได้มินิมอลตามนะเพราะว่าสามารถทำภาพออกมาได้สีสันสวยสดงดงามไปเลยทีเดียวสำหรับราคานะครับก็อยู่ที่100 US ดอลลาร์นะหรือประมาณ 3,000 กว่าบาทนั่นเองนะใครสนใจก็รอกันอีกสักนิดหนึ่งนะถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่นกันดีไหม <laughs> และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเอามั้ยอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะและอย่าลืมครับผมกด Subscribe กด Follow เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ